คุณ Elon Musk ได้กล่าวว่า Twitter อาจจะกลายเป็นสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้ เขาได้พยายามพูดเรื่องนี้มาค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน ก่อนหน้านั้นคุณแจ็คดอร์ซี่ที่เป็น ซี อี โอ ของ Twitter เขาก็ได้พยายามผลักดันเรื่องนี้มาระยะหนึ่งจนเขาลาออกไป ก็เรื่องนี้คิดว่ามันเป็นไปได้ แต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา แล้วก็ต้องปรับเรื่องกฎระเบียบต่างๆ ที่สำคัญที่สุดเรื่องความปลอดภัย เพราะว่า Twitter ณ ตอนนี้ตั้งแต่ที่คุณ Elon Musk เข้ามาบริหาร ก็ค่อนข้างมีปัญหาบ่อย ล่มบ่อย ใช้งานไม่ค่อยสะดวกเท่าเท่าที่ควรนะคะ ถ้าแกจะโดดกระโดดมาทำเรื่องนี้ต้องศึกษาให้ดี แล้วก็ต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก เพราะว่าคนก็ยังไม่ได้เชื่อใจและมั่นใจใน Twitter ร้อยเปอร์เซ็นต์ คลิกอ่านรายละเอียดได้ที่ช่องชุมชนช่องนี้ขอบคุณข่าวจาก Bitcoin Addict